สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ฟ้าพารวยก็อยู่ที่วัดปูสี่ศูนย์เนาะค่ะ ปูสี่ศูนย์มื้อนี้มาตามเอาแนวทางความฝันกับพ่อหมอธรรมเด้อค่ะ พ่อหมอธรรมเพิ่นก็อยู่กับปูสี่ห้าปูสี่ห้าเพิ่นมาหาปูสี่ศูนย์อยู่วัดเนาะค่ะก็เลยมาพ้อพ่อหมอธรรมก็เลยสิบ่พลาดเอาแนวทางความฝันมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาเนาะค่ะไปเสี่ยงโชคในงวดนี้เพราะว่างวดที่ผ่านมาความฝันของพ่อหมอธรรม ก็ถือว่าเข้าเด้อค่ะ ไผบ่มั่นใจสามารถไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของฟ้าพารวยได้เด้อค่ะโค้งสุดท้ายของพ่อหมอธรรมนะคะ พ่อหมอธรรมแล้วก็มีคอมเมนต์เขาก็คอมเมนต์แปลความฝันกับศูนย์เก้าค่ะก็เข้าของเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าพ่อหมอธรรมแปลความฝัน ก็ใกล้เคียงเนาะค่ะพ่อหมอธรรมแปลความฝันเป็นสองศูนย์แปดเด็กมันก็ออกศูนย์เก้าแต่ถ้าไผฟังดีๆความฝันของพ่อหมอธรรมก็ ถือว่าแม่นเด้อค่ะศูนย์เก้า เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลากะมาฟังพ่อหมอธรรมเลยเด้อค่ะว่างวดนี้พ่อหมอธรรมเพิ่นได้แนวทางความฝันให้ เอฟ ซี หรือยังค่ะ สวัสดีค่ะพ่อหมอธรรม
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดคะงวดนี้ พ่อได้ฝันแล้วบ่
เออ ฝันแล้วขึ้น ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา กรวดน้ำเรียบร้อยก็เลยจะนอน
ค่ะ
อ่า พู้นค่อนสิแจ้งมันก็ได้ฝัน ฝัน ฝันไปเห็นอาจารย์เนาะ อาจารย์ที่เคยอยู่นำเพิ่น ก็เลยฝันบ่ยาว เลยตีเอาง่ายๆ
ค่ะ
<coughs> บ่มาทำบ่ได้ฝันยาวฝันสั้นๆ ฝันเห็นอาจารย์ก็ได้สิตีเป็นเลขมันก็แนวทางเลขมันก็ อ่า เจ็ดแล้วก็อาจารย์ เจ็ดนี่ยืนไว้เลยล่ะฝันเห็นอาจารย์เด้
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามไปเนี่ย
อืม แนวทางความมาทำบ่หลายตัวปานนั้น <laughs> บ่หลายตัวปานนั้น ถ้าถ้าฝันเห็นอาจารย์ อาจารย์ก็คือเจ็ด เอออาจารย์คือเจ็ด อายุ อายุของเพิ่น อายุของของของอาจารย์เด้
ค่ะ
อายุเพิ่นหก หกสิบสองปี
หกสิบสองปี
เอออายุเพิ่นหกสิบสองปี พอมาทำก็เลยว่าคันแม่
เอาค่ะ
เอา อืม วังที่ผ่านงวดผ่านมาว่าหั้นเนาะ ก็ให้คลิปไปก็ เขาบอกให้พ่อมาทำ อ่าว่าเอาเฮ็ดเลขให้แหน่ว่าซั่น
ค่ะ
เขาก็เลยเอากระดาษมา มันน่ะมีเลขศูนย์อยู่ใน จับกระดาษเบิ่งจั่งซี้สี่เหลี่ยมกระดาษคือจั่งกระดาษ เอ สี่ นี่ล่ะ มันมีเลขศูนย์มงกงอยู่ตัวแดงๆ
ค่ะ
เขาบอกเขาเอาปากกาให้ ให้ขีดต่อหางมันให้มันเป็นเลขเก้าว่าซั่น
อืม
พอทำก็เลยขีดต่อเลขศูนย์ลงมาหาโค้งให้มันเป็นเลขเก้างามๆหางเลขเก้ามันก็หดเข้าไปนี่
อืม
เลยเว้าใส่คลิปอยู่นี่
ค่ะ
บาดนี้เขาบอกว่าขีดไว้ก็นะว่าอะไรก็ขีดลงมาโค้งลงมา
ค่ะ
ว่างปากกาออกมันก็ หาย
โอ้
ห่วยเอาอีกก็นะว่าท่านเขาก็เลยเอาปากกาเล่มใหม่มาให้ขีด ขีดต่อลงมาให้มันเป็นเลขเก้า โค้งว่าโค้งโค้งให้มันงามๆหางมัน หางมันมันบ่หดบาดนี่
ก็บ่แปลเป็นศูนย์เก้าก็แปลเป็นศูนย์แปดเนาะ
ฮะ เออจังว่า จังว่าหั้นแหล้ว
<chuckles>
หางมันบ่หดหางมันละยาวต่อออกมา
ค่ะ
ไปไปโค้งขึ้นมาเหยียบ เอ่อสิถึงอันหม้องเก่าพี่หม้องเลขศูนย์ก็เลยมันคือเลขแปดบ่คือเป็นเลขเก้าคันสิว่าเลขเก้าก็ได้คันสิว่าเลขแปดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยฝันส่ำนี้ล่ะหาก่อนนั่น
ค่ะโค้งสุดท้ายมื้อวันที่สองพอดีเนาะค่ะ
บาดนี้เออ
ที่ไปเอาความฝันของพ่อหมอธรรม
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะ
สามารถไปฟังคลิปย้อนหลังของฟ้าพารวยได้เด้อค่ะคลิปพ่อหมอธรรม
อืม นั่นล่ะ เออบาดนี้ก็ฝันเห็นอาจารย์กันคันที่ดีใส่เลขก็อาจารย์ก็คือเจ็ดเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็คือเจ็ดวางหนึ่งหันนั่นที่ฝันว่าเขาให้ไปรับบาตรไปรับบาตรมันเข้าฮอดบนล่างบ่ได้ว่าหั่น
เอาบ่
อันที่ผ่านมาว่าหั่นเขาไปพอพอมาทำมาหยังมาเอาเลขบ่เขาว่าบ่ได้มาเอาเลขมารับบาตรเคยมารับอยู่สี่แยกนี่ตลอด บาดนี้เขาหัวหอขวม
บานจะ
เออหอขวมหลังคามาสองคน
อ๋อ
เป็นผู้ชายเบิด
ก็บ่ตีใส่สองสี่
นั่นละ หอขวมหลังคามาสองคนว่ามาถามพอมาทำว่ามาเอาเลขบ่ว่าซั่นบ่ได้มาเอาเลขมารับบาตรพอมาทำว่าเคยมารับอยู่สี่แยกนี่ตลอด บาทนี่ก็เลยคันสิตีใส่เลขกับหอนี่ก็หกอยู่แล้วรอมว่า
แม่นค่ะ
บาทนี่อันอันสี่แยกนี่มันก็สี่อยู่แล้ว
ค่ะ
มาหอมาสองคนมันก็มีสองก็ก็ดีก็
โอ๊ย ถ้าตีเป็นเนาะค่ะ
หกสี่สองเนาะ
แต่พ่อหมอธรรมก็ตีบ่เป็น
แต่ว่า
ตีเป็น
บ่ได้ตีเลขหมองนี้เลย
อืม
บาดนี้เขาโทรมาเอาเลขตั้งแต่อยุธยาพอมาทำก็เลยเว้าเป็นภาษาอีสานไปเขาเขาสิเข้าใจหรือบ่ก็ยังบ่รู้
เขาเข้าใจบ่รึพ่อ
บาดนี้ก็เลยบอกเขาไปว่า ยามมื้อแลงเขาโทรมาเนาะก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มันเลขมันเด่นศูนย์แห้งศูนย์ศูนย์เด่นบอกเขา
ค่ะพ่อ
หาได้ตัวเดียวก็ยามมื้อเช้าจังเอาอีกว่าซั่น
ค่ะ
พอดียามมื้อเช้าพาพระไปบิณฑบาตบาดฝนก็เลยตกห่ำบาดนี้กลับมามาฮอดวัดกาไปข้าไปกวดตามจนก็ตรวจโทรมาสามสายบ่ได้รับ
มื้อนี้บ่
บ่มื้อมื้อมื้อเลขสิออกนั่น
มื้อวาน อ๋อ มื้อเลขสิออก
บาดนี้อั่นโทรมาโทรมาถามอีกก็เลยไปรับเฮ็ดบ่เป็นก็เลยให้ให้ฟ้าตัวเฮ็ดให้มื้อนั้น
อ๋อแม่นอยู่ค่ะ
โทรกลับเมื่อให้ฟ้าเฮ็ดให้แล้วเลยโทรกลับไปหาเขา
ค่ะ
เอ้อโทรกลับไปก็เลยบอกว่า เขาเอาบักสีดามาให้สองหน่วย
ค่ะ
เด้อเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อว่าซั่นบักสีดาเอามาให้สองหน่วย
<chuckles>
คันลางคนเขาก็สิตีบักสีดาเป็นอีแก่เป็นห้าบักสีดาเป็นสี่ <laughs> สิว่า
<chuckles>
ก็บ่ได้ตีไปว่าปานนั้นน่ะวะ
ค่ะ
บักสีดาภาษาอีสานเนาะเขาเอามาให้สองหน่วยลางคนเขาสิตีบักสีดานี่เป็นสี่เด้อ
ก็ตีเป็นสองศูนย์ก็ตรงตัวแหมพ่อถ้าถ้าฟ้าตีเดะค่ะ
เออ เออ ยังแต่เขาสิว่าบักซีดา เออบักสีดาบักสีดาก็คือคือบักสีดา
อืม ค่ะ
ครับสองหน่วยเขาให้สองหน่วยก็เลยเป็นสี่สองนี่แหละคันมันตีเป็นเลขว่าพอมาทำบ่ตีเลยให้เขาไปสองศูนย์มันก็เลยผิด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เออที่จริงมัน
ก็บ่เป็นหยังค่ะ ศูนย์ก็ถือว่าเข้าศูนย์อยู่
ที่จริงมันพิจารณาดีๆมันก็สิถูกอยู่
แต่ว่าเลขเนาะ มื้อสุดท้ายพอหมอธรรมฝันได้อีหลี
บางเออ
ฝันคักฝันแน่
อืม อันละอันว่าอันเขาเขียนให้ต่อหางเลขเก้าน่ะคือผู้ตีเป็นก็สิได้เงินอยู่
ค่ะ
แต่ตีบ่เป็นถ้าฟังใหม่รอบนี้
ค่ะ เอารอบนี้บัดทีนี้พี่น้องคะ
รอบนี้คือว่าฝันเห็นอาจารย์นี่อาจารย์ขุนนี่
ค่ะ
ผู้เคยอยู่นำกันนี่คิดว่าตีอาจารย์นี่เป็นเกียรติแล้วล่ะ
ค่ะ
อืมอาจารย์นี่ผู้นี้เพิ่นก็บ่ทันได้ตาย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้พ่อมาทำต้องถ้าโค้งสุดท้ายเด้อโค้งนี่สิเพิ่นเพิ่นไปซะก่อน
ค่ะ ปกติ
เออ
ฝันเห็นอาจารย์ อาจารย์เพิ่นชื่อหยังนะคะ อาจารย์
อาจารย์ขุน
ฝันเห็นอาจารย์ขุนยามใดส่วนมากเลขเพิ่นสิเป็นตัวใดคะพ่อ
เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด สิมีเจ็ดแน่นอนเนาะค่ะงวดนี้
อืม มีเจ็ดบานเลยยืนเจ็ดไว้ให้ก่อน
ค่ะ เอาพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะของพ่อหมอธรรม
อืม ยืนเจ็ดตัวเดียวไว้ให้ซะก่อน
พ่อหมอธรรมเพิ่นก็บ่ได้ฝันเห็นตัวเลขตัวหยังดอกค่ะ รอบนี้เป็นรอบโค้งแรกเนาะค่ะ
เออโค้งแรก
เพราะว่าเพิ่น
ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้าย
ค่ะ รอฟังโค้งสุดท้ายมื้อสุดท้ายเด้อค่ะ เพราะว่าพ่อหมอธรรมจะฝันคิ้วมื้อสุดท้ายเด้อค่ะ พี่น้องคะ
เออนั่นละนั่นละ
เอาคลิปนี้ก็ให้พ่อหมอธรรม
อืม
เขียนให้เราก่อนเนาะค่ะ
อืมไปบน
นี่เด้อค่ะพี่น้องคะ เลขแนวทางของพ่อหมอธรรม พ่อหมอธรรมเห็นอาจารย์ขุน พ่อหมอธรรมว่าส่วนมากเลขอาจารย์ขุนนี่ฝันเห็นเพิ่นนี่สิเป็นเจ็ดเด้อค่ะ เจ็ด อืม เจ็ดนี่พ่อหมอธรรมคิดว่าสิมาบนเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง
อืม อืม
แคปหน้าจอไว้ เจ็ดตัวเดียวคิดว่าสิมาบนเนาะค่ะ
อืมอืมอืม
ซาพ่อหมอธรรมคิดว่ามันสิมาหลักหน่วยหรือหลักสิบค่ะ
หลักสิบ
หลักสิบบน เอ้าพี่น้องคะ
อืมหลักสิบ
หลักสิบบนเด้อค่ะ หลักสิบบนไปหาจับคู่ไว้ไผมักตัวใดก็หาเอาเจ็ดไปใส่ก็ได้เด้อค่ะ เอาไผมีแนวทางเด้อค่ะ
อืม
ค่ะ เอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
โอ้สูตรสูตรนี้เมื่อกี้มันได้ศูนย์
ขอบคุณค่ะ